โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่อยู่ผมช่อง PJGameryT นะครับอยู่กับเกม Weak Legacy 2 นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำปราณตะวันนะครับผมก็ทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างในการทำนะครับไม่ยากนะครับผมอยู่ที่เราจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เราเกิดมานี่นะครับเราก็ฟาร์มฟาร์มเวลไปนะครับประมาณ สามสิบ ประมาณ ห้าสิบเวลครับฟาร์มไม่ถึง ห้าสิบเวลแล้วตามผมมาเลยนะอ่าตรงนี้นะเดินมาตรงนี้นะนี่ แล้วก็มาปีนเขาตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะไปหาโยริจินะครับ ชึบขึ้นมาโอเค มันปีนยากนะครับเกมนี้แม่งปีนเขาลำบากที่หายนะครับ โอเคขึ้นมาปุ๊บอ่า นี่นะครับ ชึบขึ้นมานะครับตามผมมาเลยนะครับ นี่ ไม่ยากนะครับขึ้นเขานี้มานะครับ ชึบอ่าแล้วเราก็เดินมาทางนี้นะครับเราก็จะเจอบอสไคกาคูนะครับเราก็ตรงไป ขึ้นไปก่อน นี่เราก็จะเห็นยูริจีตรงนี้นะครับเราก็กระโดดข้ามไปเลย นี่นะครับเป็นตัวที่จะสอนเราทำการ ทำปราณตะวันนั่นเองนะครับผมก็กดรับ quest ไปเลยอันนี้คือผมมีแล้วนะก็เขาจะให้เราเตรียมอะไรบ้างนะครับสำหรับปราณตะวัน วี หนึ่ง นะครับก็ใช้เลเวลห้าสิบเลเวลนะครับแล้วก็ตังแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ซันโซเนี่ยในส่วนของซันโซเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำนะครับผมแล้วก็กลับมานะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นเขานี้นะครับเราเดินไปทางนี้เลยนะครับ ตรงไปเลยครับ เราจะเห็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ โอเค ชึบ ชึบมานะครับโอเค ชึบมานี่นะครับเราก็จะเห็นเป็นไอคอนต่างๆนะครับนี่เห็นทันจิโร่นะครับเราต้องไป สู้กับทันจิโร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปสู้ให้ดูนะครับ quest นะครับสามสิบเลเวลบวกนะครับเข้าไปสู้กับบอส raid ทันจิโร่แต่เราทำการเข้าไปสู้ให้ดูนะครับว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบไม่มีปานหรือไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะบอกวิธีในการสู้นะครับว่ามันจะสู้ยังไงนะครับแบบไม่ง่ายนะครับนะมาชิปมาพอเราเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในบอส raid ทันจิโร่แล้วนะครับผมก็เราจะไม่มี skill ปานอย่างนี้นะครับก็วิธีการสู้ตอนที่ผมสู้นะมันแล้วแต่แล้วแต่คนด้วยว่าจะสู้ยังไงนะครับตอนที่ผมสู้เนี่ยก็จะประมาณนี้นี่ ผมก็จะตีหมดหมดหมดก๊อกปุ๊บผมก็จะเดินออกมา มันจะช้าหน่อยครับแต่มันชัวร์ครับนี่ชึบตอนนั้นเลือดผมก็เหลือประมาณไอ้ตอนนั้นเลือดผมมีอยู่ประมาณสามพันกว่ามั้งทีแล้วก็ตีไปอย่างนี้นะครับ อ่ะตีไปนะครับแล้วก็เดินออกไปนะครับ อาจจะหลายรอบหน่อยนะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่อยากจะได้ปานตะวันครับอาจจะนานหน่อยแต่ก็มันชัวร์ครับเทคนิคนี้ มันไม่ต้องมันนี้ด้วยนี่ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับโอเคทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะนี่ ตีตีพอมันตายปุ๊บมันก็จะ drop ซันโซมานะครับเมื่อกี้น่าจะเห็นกันอยู่นะแล้วพอมัน drop ซันโซนะครับเราก็ไปคุยกับโยริจิอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเล่นคลิปนะขึ้นมาโยริจิ โอเคนะครับผมพอเรามาถึงโยริจิแล้วเราก็กดคุยไปเลยแล้วก็เรียนปานไปเลยนะครับใช้ของตามนี้นะครับเวลห้าสิบเงินแสนหนึ่งแล้วก็หนึ่งซันโซนะครับแล้วก็คุยไปเลย แล้วเราก็จะได้ปานตะวัน วี หนึ่ง มานี่ของผม วี สอง แล้วและพอเราได้ปานตะวัน วี หนึ่ง มานะครับเราก็ไปทำ mastery ให้ครบสองร้อยนะครับตรงนี้นะนี่ซันให้ครบสองร้อยนะครับอีกอย่างที่ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับก็ก่อนที่เราจะทำปานตะวัน วี สอง เนี่ยเราต้องมีตระกูลคามาโดะด้วยนะครับผมถึงจะทำปาน วี สอง ได้ผมลืมบอกไปในคลิปครับแล้วทีนี้พอเราได้สองร้อยปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะมีตังค์ประมาณเราก็ต้องใช้ตังค์ประมาณ ห้าแสน หรือ สองแสนห้าหมื่น เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับก็เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับสองแสนห้าหมื่นหรือประมาณ ห้าแสน นะครับแล้วก็มาคุยกับเขาเลยเลยนะครับพอคุยเสร็จปุ๊บเขาก็จะ warp เราไปสู้นะครับกับโยริจินะครับผมมีเลือดอยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับสู้ไม่ยากครับตอนนั้นเราคงจะเก่งไปแล้วนะครับก็ประมาณ mastery สอง สองร้อยก็น่าจะแป๊บเดียวก็น่าจะตายแล้วครับตีแป๊บเดียวนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับปานตะวันนะครับ วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม